สวัสดีนะคะสำหรับเรียนชั้นป .6 วันนี้ต่อเลยนะคะ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมสำหรับวันนี้ นักเรียนต้องนำความรู้เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูป อย่างเช่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยม ด้านขนาน สี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แล้วก็การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม สูตรการหาพื้นที่นักเรียนคงจำได้นะคะ เอาไปต่อกันเลยอ้าวการหาพื้นที่นะคะ การหาพื้นที่โดยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือรูปสี่เหลี่ยม ตัวอย่างการแบ่งรูปนะคะเหมือนกับรูปนี้คือรูปห้าเหลี่ยม ถ้าหาพื้นที่รูปห้าเหลี่ยมมันหาไม่ได้ใช่ไหมคะ คราวนี้ ห้าเหลี่ยมแบ่งเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งรูปก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป อันนี้คือรูปสามเหลี่ยม รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ สามารถหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมบวกกันก็กลายมาเป็นพื้นที่รูปห้าเหลี่ยมได้แล้วนะคะ หรือ แบ่งเป็นสามเหลี่ยม สามรูปก็ได้นะคะตัวอย่างการแบ่งรูปหลายเหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมแบบนี้รูปนี้รูปหกเหลี่ยม สามารถแบ่งเป็นได้รูปสี่เหลี่ยมสองรูปก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะด้านขนานกันสองเส้นนะคะหรือ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหกรูป หรือ แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสามรูปนะคะ หรือ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมสองรูป หรือ สามารถแบ่งได้หลายรูปแบบนะคะแบ่งยังไงก็ได้ไม่ผิดนักเรียนสามารถหาพื้นที่ให้ได้ก็แล้วกันนะคะเอาการหาของพื้นที่รูปหลายเหลี่ยม อาจหาได้โดยแบ่งรูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมจากนั้นหาพื้นที่ของแต่ละรูปแล้วนำมารวมกันนะคะเหมือนกับรูปนี้คือรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ได้หรือพิจารณาการแสดงหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมเหมือนกับรูปนี้รูปหลายเหลี่ยมใช่ไหมคะ กลายมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมถ้าทำแบบนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมคางหมู หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ แบ่งให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู6รูปแต่ละรูปมีความสูงคือ 2.6 เซนติเมตร และด้านคู่ที่ขนานกันยาว3เซนติเมตรและ6เซนติเมตรด้านคู่ขนานด้านนี้คือ3ด้านนี้คือ6นะคะนักเรียนดูสัญลักษณ์ความเท่ากันด้วย หรือ หาพื้นที่นะคะเศษ1/2คางหมูนะคะคูณด้วยความสูงคูณด้วยผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน รูปที่1นะคะเขาคิดรูปที่1รูปที่1คือสูงคือ 2.6 คือตรงนี้ สูง ความยาวผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน ด้านนี้ยาว 6 ด้านนี้ยาว 3 6 บวก 3 เอามาบวกแล้วมาคูณคำตอบคือ 1 11.7 11.7 ได้แค่รูปเดียว แต่นี้มันมีกี่รูป 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้น 11.7 คูณ 5 หรือคูณ 6 คูณนับผิดเอา 6 คูณ 6 ก็คือได้ 70.2 นะคะนักเรียนหาแค่รูปเดียว ถ้ารูปเหมือนกันแล้วก็คูณเข้าไปเลยนะคะ มันมีกี่รูป ดูข้อถัดไป รูปนี้มือละสี่หลายรูปเลย เป็นรูปหลายเหลี่ยม นักเรียนเห็นไหมสังเกตไหมรูปนี้คือรูปอะไร รูป 12 เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ส่วนของเส้นกลมแต่ละเส้นยาว 1 เมตรนะเส้นนี้ทุกเส้นเลยยาว 1 เมตร รูปสามเหลี่ยมทุกรูป รูปสามเหลี่ยมทุกรูป รูปนี้นี่ ยาว 0.86 ก็คือหาพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีกี่รูป 1 2 3 4 5 6 1คูณ1ใช่ไหมคะ คูณ 6 ก็คือได้เท่ากับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีกี่รูป 12 1คูณ1ใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยม ไม่ใช่สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมจะมี 12 รูป 1คูณ1แล้วก็คูณ 6 เพราะมันมี 6 รูป ก็คือ 6 ตารางเมตร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ 6 ตารางเมตร คราวนี้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ก็คือเศษ1ส่วน2สูงคือ 0.86 โจทย์บอกแล้ว คูณฐานคือด้านทุกด้านยาว 1 เพราะฉะนั้นฐานก็คือ 1 คูณกัน แล้วก็หารด้วย 2 คือ 0.43 0.43 นี่แค่ 1 รูป แต่เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมมีกี่รูป 12 เพราะฉะนั้น 0.43 คูณด้วย 12 หรือ 12 คูณด้วย 0.43 คือ 5.16 หาพื้นที่ทั้งหมดก็คือเอารูปสี่เหลี่ยมบวกกับสามเหลี่ยม ก็คือ 6 บวก 5.16 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 11.16 ตารางเมตรนะคะดูตัวอย่างข้อถัดไป รูปนี้ก็เหมือนกัน พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป 1 รูป เขาบอกว่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ยาวเท่ากัน ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ 4 คราวนี้หากันนะคะ มีด้านยาวด้านละ 2 เมตร และรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีขนาดเท่ากัน 4 รูป 1 2 3 4แต่ละรูปมีความสูง 2 มีด้านคู่ขนานยาว 2 และ 4 พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาบอกว่า 2 ก็คือ2คูณ2เท่ากับ 4 สี่เหลี่ยมคางหมู 1 รูปเศษ1ส่วน2คูณสูงก็คือ 2 คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ 2 บวก 4 เท่ากับ 6 6คูณ2 12 ครึ่งหนึ่งของ 6 คือครึ่งหนึ่งของ 12 คือ 6 ใช่ไหมคะสำหรับข้อนี้ เอาดูข้อถัดไป แล้วเอาพื้นที่เอารูปมาบวกกันช่วยกันหาพื้นที่รูปนี้ พื้นที่รูปนี้นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่า AF AF อยู่ไหน AF ยาว 3.2 แล้วก็ GK G K G K นะ G K ยาว 6.1 รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวใช่ไหมคะสำหรับรูปนี้อ้าวพื้นที่ของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G หาได้จากหาผลรวมของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู คือรูปที่ 1 และหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานคือรูปที่ 2 คือรูปนี้ เดี๋ยวครูวาดให้ดู สี่เหลี่ยมด้านขนานคือรูปนี้ แล้วก็สี่เหลี่ยมรูปว่าวคือรูปนี้ อ้าวกลายมาเป็น 3 รูปนี้ แล้วค่อยเอามาบวกกันแค่นั้นนะคะนักเรียนจำหาพื้นที่หาให้ได้จำสูตรให้ได้นะคะ เหมือนกับข้อนี้พื้นที่สี่เหลี่ยม คางหมูเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนาน พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน ใช่ไหมด้านขนานด้านขนานสูตรว่าไง หาเองเลยคราวนี้พื้นที่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็เอาทุกด้านมาบวกกันกลายมาเป็นพื้นเอาต่อนะคะ วันนี้ครูให้ทำแบบฝึกหัดนะหน้าถัดไปเลยหน้าที่มีรูปดาว การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ในหน้า 60 กับ 61ครูให้ทำ2หน้านะคะ วันนี้ 60 กับ 61 เอานักเรียนเอาเวลาหาพื้นที่หาตัวนี้หาอย่างไรนะคะ เหมือนกับรูปนี้นักเรียนจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือยังไง แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ว่าครูจะแบ่งเป็นรูปห้าเหลี่ยม นักเรียนจำเอาไม่ใช่ห้าเหลี่ยม รูปว่าวจำได้ไหมเอ่ย1 2 3 4 5ใช่ไหมคะ มันจะกลายมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว5รูป สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือ อะไรเอ่ย เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมใช่ไหมคะ เส้นทะแยงมุม เส้นที่1เส้นที่2นักเรียนไปวัดเองเลยนะคะ นักเรียนขีดเส้นแล้วก็วัดในหนังสือนักเรียนเองเลย ว่าส่วนของเส้นตรง AO AO คือเส้นที่1นะคะ ยาวกี่เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง BK ยาวกี่เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง BK ยาวกี่เซนติเมตร วัดเองแล้วก็แทนค่าในสูตร แต่รูปนี้มันมีกี่รูปก็คือ 5 นักเรียนคิดออกมาได้แล้วเท่าไหร่ ก็คือกลายเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าว1รูป แต่ในนี้มันมี 5 ก็คือ นักเรียนได้เท่าไหร่ ไม่รู้แหละ คูณด้วย 5 นะคะ ถึงจะเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ เอาข้อถัดไป รูปนี้นะคะ โอ้มันพลิกตะแคงแล้ว เป็นรูปสี่เหลี่ยม คางหมู2รูป ให้นักเรียนวัดเองเลยนะคะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูว่าไง รูปที่1รูปที่2นะคะ เส้นขนาน เส้นคู่ขนาน ถ้ารูปนี้นะคะ ถ้ารูปนี้มันเส้นนี้ใช่ไหมคะ2ข้อให้นักเรียนทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ